สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มากันแบบว่ามีรองพื้นแล้วมีคิ้วแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แต่งหน้าส่วนอื่นเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้าจะมาชวนทุกคนไป makeup ในโทนสีส้มกันนะคะแต่ว่า point หลักของเราวันนี้นั่นคือการ swatch lip นะคะสติกจาก jasny นั่นเองค่ะเย้ นี่อุ้ยกับดงกับด้านนะคะ jasny นะคะเขาเป็นลิปสติกที่เพิ่งออกมาใหม่แบบ ล่าสุดเลยนะคะหลายๆคนน่าจะแบบว่าเห็นกันแล้วเนาะก็คือเขากำลังแบบเป็นที่พูดถึงอย่างมากนะเพราะว่าตัวเนื้อเม็ดสีของลิปคุณภาพต่างๆนะคะเทียบเท่ากับ counter brand เลยนะคะแล้วก็สีมันเลยแน่นแบบ อ่ะดู คือดูความแบบ คือสีแบบโอ้โหแล้วเนื้อเนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นเนื้อแมตต์นะคะแต่ว่าจะมีความ ไม่ใช่แมตต์แห้งแบบแห้งกรังอะไรเบอร์นั้นน่ะจะเป็นแมตต์ที่สำหรับคนที่ปากแห้งก็สามารถใช้ได้นะคะเนื้อลิปสีแน่นแน่นอนนะคะเขามีด้วยกันทั้งหมด6เฉดสีด้วยกันนะคะนี่ก็สาวๆสามารถไปเลือกเฉดสีที่ตรงกับบุคลิกของตัวเองได้เลยนะคะราคานะคะก็แค่แท่งละ350 บาทเท่านั้นถูกมากเลยนะจ้าสำหรับลิป1แท่งที่แบบโอ้โห pigment แน่นเวอร์แบบนี้นะคะสามารถค่ะหาซื้อได้ตามนี้เลยค่ะ โอเค อย่างที่บอกนะคะว่า jasny เนี่ยเขาบอกเลยว่าเขามี6สีสำหรับสาวๆหลายบุคลิกนะคะเดี๋ยววันนี้ต้านะคะจะขอเลือกสีที่ทาแล้วค่อนข้างโปรดปรานนะคะนั่นคือสี Orange Summer นี้นะคะมาแต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูกันค่ะบอกเลยว่าเมคอัพนี้นะใช้อันนี้ทำมาหากินบนใบหน้าได้หมดเลยนะคะมันง่ายมากนะคะแล้วก็เป็นสีที่ต้ารู้สึกว่าคนผิวเข้มหรือคนผิวขาวก็น่าจะแต่งแล้วรอดนะคะสาวเปรี้ยวของเราสบาย โอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะก็ไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ
แม้รอยคล้ำใต้ตาแบบนี้นะคะลิป jasny เขาก็สามารถช่วยได้นะคะ โดยใช้นี่เลยสี Red Bomb นะคะ ทาลงไปที่ใต้ตาของเราค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยนะให้ smooth smooth แล้วก็ตามด้วยการใช้คอนซีลเลอร์ทับลงไปเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยการลงแป้งพัฟทับลงไปเลยนะ เท่านี้ก็ตาหายบวมหายดำหายคล้ำแล้วจ้ะ แล้วก็ตามด้วยสี Orange Summer อันนี้นะคะ ที่ตาบอกไปก็ทาที่เปลือกตาบนเลย นี่ให้ทั่วๆค่ะ แล้วก็ blend ด้วยแปรงที่เป็นหัวพุ่มแน่นๆหน่อยนะคะ นี่ blend ออกไปนะคะ เกลี่ยให้สีมีความกระจายนะ ไม่เป็นก้อนเป็นเกินนะจ๊ะ อย่าลืมเผื่อแผ่มาถึงใต้ตาล่างนิดนึง จากนั้นก็ตามด้วยอายแชโดว์นะคะ ที่มีสีชมพู glitter ทองๆหน่อยนะคะ ทาทับลงไปค่ะ เพื่อเป็นการเซตลิปสติกให้อยู่ตัวนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีที่เป็น ทองอ่อนๆนะ ทาที่หัวตาค่ะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ มาเขียนให้ชิดขอบตาค่ะ เพื่อให้ขอบตาของเรามันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ติดขนตาปลอมเลยจ้า แล้วแต่จะชอบนะคะ ว่าเบอร์ไหนอะไรยังไง ใครชอบหนาก็ติดหนาหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้อายไลเนอร์นะคะ เขียนถมทับลงไปอีกทีนะคะ เพื่อจะได้อุดช่องว่างของขนตาค่ะ แล้วก็มีการวิ่งหางแบบตรงๆนะ ไม่เอาหางแบบชี้ขึ้นมากนะคะ
ทีนี้เรามาปัดแก้มกันดีกว่าค่ะ เราก็จะใช้ลิปสติกสีส้มอันเดิมเลยนะคะ สี Orange Summer ของเรา แต้มๆมาที่แก้มนี้ แล้วก็เอานิ้วเกลี่ยๆนี่นะคะ เราก็จะได้สีแก้มที่มีความแบบเป็นชมพูอมส้มๆนะ โอเค นี่ก็มีความแบบ พอเราใช้ลิปสติกมาทาแก้มนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ด้วยความเนื้อลิปสติกเขาจะมีความวาวๆหน่อยหนึ่งใช่ไหมเลยทำให้แก้มของเรามันดูแบบเปล่งขึ้นยิ่งกว่าการทา blush on ปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทาแป้งทับเพราะว่าต้าไม่ได้เซตแป้งนะ มันจะได้ไม่เหนียวเท่าไหร่โอเค แล้วก็อย่าลืม shading หน้านะจ๊ะให้มันเรียวๆหน่อย แล้วก็อย่าลืมปัดไฮไลท์นะจ๊ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็ได้องค์รวมของหน้าอื่นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราควรจะมาทาลิปกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวต้าจะลงอันนี้ก่อนนะคะ เป็นสีNude Blossom นั่นเองนะคะ นี่ วันนี้เราจะมีความทำเป็น ombre ลิปนิดๆหน่อยๆเราจะมาแตะสีส้มลงไปกันค่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวต้าขอตัวไปทำผมกันนะคะ โอเคค่ะ และนี่นะคะก็คือ finish look ของวันนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นลุคที่ไม่ได้มีความแรงมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าจัดจ้านจนเกินไปนะ มีความแบบปาก ombre นิดนึงนะ เพื่อให้แบบจริงๆลุคนี้นะคะ แต่งไปได้หมดเลย ไปทำงานไปเที่ยวไปอะไรทั้งหลายแหละนะคะ สามารถทำได้หมดเลยค่ะ เพราะว่า ลิป Jasny อันเดียวแท่งเดียวก็สามารถทำเป็นอายแชโดว์ได้นะคะ เป็นที่ปัดแก้มได้ เป็นลิปได้อีก แต่ว่าทุกคนไม่ลืมกันใช่ไหมคะว่าเดี๋ยววันนี้ต้าจะมีสว็อชลิปทั้งหมด 6 สีของ Jasny ให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าต้าจะพาลิปทั้ง 6 สีนะคะ ไปที่ไหนกันบ้างค่ะ บอกเลยว่าทาที่ไหนนะคะ ก็แซ่บทั้งนั้นค่ะ แต่วันนี้ต้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมดูกับลิปทั้ง 6 สีด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Watch me turn up, roll up. Watch me turn up, roll up, roll up.